อันหนึ่งครับผมนี่ของผมนะครับ อันนี้ก็ของ ควยสามบรรทุก สวัสดีครับผม ผมศักดิ์จำทีเชยรอยครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่กลางป่าครับผม นี่ก็ ขับมอเตอร์ไซค์มาครับ แต่ว่า คนมาก่อนนี่ก็หลายพี่น้องย่างออกไปก็หลายพี่น้องผมยังห้ามว่าสวนกันไปกลับแล้วก็มี ผมมาว่าผมมา6 โมงเช้านี่ <laughs> เขามาเช้ากับผมอีกพี่น้อง ผมมา6 โมงเช้าเนี่ยเขากลับไปแล้วพี่น้อง เขามาแต่ตี 4พี่น้องเดี๋ยวเขาสิมาว่าเขามาเก็บเอาไปแล้วผมจะเข้าไปแล้วมันสิมานบอกว่าครับลองเบิ่งนะครับเนาะ คิดว่าป่ามันใหญ่มากมันกว้างพี่น้องเนาะมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องเขาจะเก็บไปหมด มันได้ ของเฮาก็เป็นของเฮาพี่น้องจังไดก็ไปเบิ่งน้ำกัน ลองไปดูน้ำกันครับผม หาตามภูมิใหม่แถวนี้ครับผม ป่าก็เป็นแบบนี้นะเป็นดอยเลยครับเด้อนี่ลักษณะนี่เป็นภูเขาครับผมนี่ นี่ครับผม เคยเฮาย่างมาเจอดอกบานนี่เกินมิตรหมายที่ดีพี่น้อง แต่ว่ามันต้องมีเห็ดนะ ครับผมเจอเห็ดครับผม มี3-4ดอกเลยนี่ไข่เห็ดพี่น้องเบิ่งดีเด้อ นี่ครับผมเห็ดไข่เห็ดครับผม นี่ไข่มันกำลังขึ้นครับผมนี่ นี่ครับผมนี่อีกดอกหนึงครับผมใกล้ๆกันนี่บ่นี่ นี่ครับผมนี่ มันกำลังขึ้น พี่น้องจุ่มๆพูดนะ ตั้งเบอร์เกอร์อีกอันหนึ่ง พุ่น2-4ดอกครับผม อุ้ย พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องนึกว่ามี3-4ดอกมันมีอีกพี่น้องนี่เด้ นี่ผมเนี่ยบ่เห็นวางหันมาอยู่ใกล้ๆกันครับผม นึกว่าโบแมนเห็ดโบแมนครับผมนี่ นี่ครับผมอู้ไข่ใหญ่ด้วยนี่พี่ โอ้โหกำลังขึ้นครับผม อู้ไปแล้วครับผม ตกดอยเถอะบ่ อู้พี่น้อง นี่ มันกำลังขึ้นดิพี่น้องมันกำลังขึ้นมีน้อยนะ2ดอก โอ้หมื่นกันเนี่ย นี่ครับผม นี่เห็ดมันกำลังขึ้นครับผมเห็นปะ มันเป็นตุ่มน้อยๆขึ้นน้อยๆแบบนี้อันนี้เห็ดนี่ครับนี่เห็ดละงูครับ นี่ก็แม่นครับผมมันกำลังขึ้นครับผม เนี่ย นี่ครับผมมันกำลังขึ้นนี่เขาเจอแล้วพี่น้อง แล้วนี่ไข่มันนี่ไข่มัน นี่ไข่ป่ะนี่พี่น้องนี่ ขึ้นใหญ่นี่อันนี้กำลังขึ้นครับผมเห็นไหม เนี่ย แตกบ่เนาะ นี่ครับผมนี่ อันนี้กำลังขึ้นนี่บ่ครับนี่กำลังดันขึ้นมา อันนี้น้อยบ่ต้องเอาพี่น้องเอาใหญ่ๆสิพ่อ โอ้ดอกนี้พี่น้องดูดิ งามขนาด นี่ครับผม โอ้ พี่น้องเจอขึ้น นี่ดอกบานครับผม จักดอกนี่พี่น้อง พูดเอาจุ่มก็มี นี่ครับผม อุ้ย งามขนาด มาพี่น้องเก็บครับผม ฮะ เก็บแบบนี้ครับผม นี่พี่น้อง ปะโถ นี่ ผมจวดเลยงามขนาด โอ้โห พี่น้องงามขนาดครับผม ดอกบักใหญ่ครับผม เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเนี่ย ตรงกลางกล้อง เพิ่นพาไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ พี่น้องงามขนาดเลยครับผม พี่ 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 ใส่แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเอิบเลยมัน เบิ่งใหญ่เลยเด้พี่น้องเบิ่งเนี่ย พี่นี่ โอ้ย นี่ครับเด้อ อันนี้ตั้งอยู่ซื่อพี่น้อง พุ้นเนี่ย โอ้ย เบิ่งใหญ่งามขนาดเลยพี่น้อง อุปุอยู่ครับผม พี่น้องอยู่ขึ้นใกล้ๆ กัน นี่ นี่ครับผม นี่ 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 พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง นี่ เดี๋ยว เบิ่งงามเลยครับผม พี่ โอ้ย พี่น้อง มีอีกบ่วะ นี่ครับผม โอ้ย นี่ พี่น้อง สมบูรณ์แบบครับผม โอ้ย งามขนาดครับผม พี่น้อง ยังมาบ่โดนมาพ้อดอกหนึ่งพี่น้องดิ น้องดิ มันบานแบบนี้ครับผม <laughs> เปิดดูดิ เห็ดผึ้งนกยูงก็มีครับพี่น้องดิ ใกล้ๆ กัน ปูนป่านเป็นสายฮอดพุ้นครับผม นี่ครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับดอกนี้ โอ้ ขึ้นอยู่หม่องนี้พี่น้องดูดิ <laughs> นี่ ดอกบานหลายพี่น้อง ว่าสิบ่เก็บก็เสียดายครับผม นี่ พี่ ได้ดอกใหญ่ๆ ครับผม นี่ อุ้ย งามขนาดครับ โอ้ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง นี่ พี่น้องอยู่ใต้ต้นนี้ นี่ครับผมมันเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นี่หางยางมาพอมาวางกับตะกร้าบางท่านไม่น้องนี่ มันขึ้นลักษณะนี้ครับผมเห็นว่านี่ พูดเห็นดอกจูมครับผมนี่ดอกหนึง โอ้ดอกนี้งามขนาดครับผม <laughs> ขึ้นจังสีเลยนี่ โอ้ย พี่น้อง นี่พี่น้องดิ โอ้สะอาด ก็มีอย่างติดเลยครับผมดูดิ พี่น้องดูดิ นี่ ดอกนี้โอ้ย พี่ พี่น้อง มันอยู่นี่เอง เลิกเด้อครับพี่น้องดูดิ ขันบ่มีมีนี่บ่ได้กินเด้อนี่ผมว่า นี่ครับผมอู้พี่น้องไข่ครับผม นี่ ไข่ข้างล่างก็มีพี่น้องแต่ไข่หน่อยนี่ไข่ไงครับผม นี่พ่อพี่น้องสองอันไกลๆกันนี่นะครับ นี่ นี่ อันนี้แกะขึ้นมาได้บ่เนาะพี่น้องแกะสิลองบ่ต้องตัดเบิ่งพี่น้อง เอามืองัดเอาเด้อครับ โอ้แตกครับผมโอ้มีแมงเจาะได้อยู่ครับผม นี่ พี่น้องงามกันดูดิ <laughs> นี่ครับผมโอ้พี่น้องมันขึ้นเลยนะพี่น้องเป็นแถวแล้วครับผมดูดิ นี่ พวกนั้นเป็นแถวแล้วครับผมเนี่ยเป็นแถวแล้วก็ เห็ดพึ่งเขาก็มีนะเห็ดพึ่งเขาพวกอันบานออกไปคุณพี่น้องโค้งไป พุ่นนะอู้หอดข้างล่างพี่น้องอู้หอดปูนเลยครับผม นี่ครับผม มีแต่ดินพี่น้อง อุ้ย โอ้พี่ ครับผม พี่น้อง โอ้พี่น้องดูนี่ นี่ โอ้งามขนาดครับผม ป๊อด โอ้โหครับผม นี่ครับผม อยู่บ่นี่ห่วย นี่ครับผม เป็นท่าอยู่ครับผม นี่ครับผมเห็ด นี่ไข่เห็ด แต่ว่าวันนี้ก็มีครับผมนี่ครับผมนี่นะครับเด้อ นี่ครับผมสองหน่วยบ่นี่ นี่ครับผมขาวๆนี่แม่นี่ครับ นี่มันกำลังเกิดวันนี้ก็แม่ครับผมนี่แม่งเจาะ อันนี้ก็แม่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม โคตรมันยังเลยเห็ดพี่น้องแต่ว่าเห็ดมันขึ้นไปทั่วครับผม นี่ครับ โอ้เด็ดเต็มกระตาได้พี่น้องมือนี้มาได้เพียงเด้อเอามันหล่นจุไปเลยพี่น้องเอาแบบกลับบ้านบ่ได้เลย มือนี้เอาแบบกลับบ้านบ่ได้เลยพี่น้องแบบห้องไห้เลยแบบเอาแบบห้องไห้เลยนะพี่น้องมือนี้ <laughs> นี่ครับผม โอ้ตะมุตะมิอยู่ครับผม นี่ครับผม โอ้เนี่ยมันไปแทบบ่ติดเลยครับผมนี่อีกดอกนึง โอ้แตกครับผม พูดเนี่ยแตกเลยมันอยู่เลิกเพื่อนนอนใต้หิน โอ้สีเหลืองครับผมนี่เยอะดอกครับผมนี่ นี่ครับผมกินแบบนี้นี่10 ดอกครับผมโอ้นี่ฮอดนี่ครับผมนั่น <laughs> ขึ้นเป็นกองเลยครับผม พี่น้องวะ โอ้พี่น้องดูสิ ขึ้นแบบนี้แล้วครับผมอุ้ย แตกครับผมไม่เตหิน นี่ โอ้ นี่ โอ้ โห พดได้จ้อย ตะมุตะมิอยู่ครับผม ครับผม เห็ดละงก เห็ดละงกเหลืองนี่เป็นอย่างนี้ นี่ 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 ยังไม่มีไข่นี่ครับผม นี่ มันก็ไม่ห่อนนี่ครับผมนี่มีไข่หนึ่งอยู่นี่ นี่ นี่ใกล้ๆกันจักดอกพี่น้องนี่ 5-6 ดอกครับผม อู้พี่น้องดอกแต่ละดอก อู้ดอกนี้ครับผม พี่ อู้ดอกนี้ครับผม อู้แตกบ้านนี้ครับผม โอ้ฝาแฝดครับผม พี่ ฝาแฝด <laughs> อู้งามขนาดครับผมเออตัว นี่ครับผมเห็ดเผิ่งยุ่งโอ้ยพี่น้องดูดิ นี่ <laughs> งามขนาดครับผม ขึ้นแบบนี้นะ แดงคืออยู่พี่น้อง พี่น้องอู้หลุดมือ พี่น้องดูดิ นี่ พี่น้องงามขนาดครับผม นี่ นี่ โอ้พี่น้องครับผม งามงามครับผม นี่ครับผม เป็นไปได้ยังไงพี่น้องเห็ดละโงกกับเห็ดผึ่งยุ่งอยู่นำกันไข่ เห็ดผึ่งยุ่งพี่น้องมีสองไข่ครับผม พี่น้องเอานี้ก่อนได้เป็นเด้อ นี่ ปนาแล้วพี่น้อง พี่ โอ้นี่ ครับผม นี่ครับผม โอ้ยพี่น้อง สิได้ห้องไห้อีหลีเด้นี่พี่น้องเอาไปเอามานี่ กลับจึงได้ไปนี่หลายเด้นี่ เห็ดนกยูงมันขึ้นแบบนี้ครับผม นี่มันขึ้นใกล้ๆกันนะสิครับผม 3-4 ดอก มีมันจะมีกลุ่มๆครับผม นี่ โอ้นี่งามขนาดครับผม โอ้ดอกนี้ครับผม นี่เป็นนอเป็นนออยู่ อู้นี่ ครับขนาด โอเคครับผมมือนี้ก็มานะครับเด้อ ผมมาเกิดได้กระตาหนึ่งครับผมนี่ของผมนะครับอันนี้ก็ของ ควยสามบันทุ่งพี่น้องโอ้สองกระตาเบิ่งใหญ่พุ่นน่ะ
มาพอกัน
นี่มาพ่อกันครับผม มาพ่อกันที่ป่าเห็ดครับผม
<laughs> อยู่กลางป่า <laughs> สวัสดีค่
นี่ มาจะป่าเห็ดครับผม
สวัสดีครับ
ะ
แล้วก็มาพ่อกันตอนปิดคลิปพอดีพี่น้องผมก็ปิดคลิปพอดีเลยก็มาพ่อกันครับผมจะได้ฝากให้กำลังใจ EP ต่อไปนะครับเด้อฝาก
กดไลค์กดแชร์เนาะ
ขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์และขอบคุณที่ Subscribe ให้ครับผม ครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับเนาะแล้วก็ได้บักลายแล้วครับผมปูเนี่ย จะได้ก็ขอบคุณครับที่เขามาให้กำลังใจและ Subscribe ให้ขอบคุณหลายๆครับยากแต่นอนยากแต่นานปากกล่องเลยครับได้ซ้ำนี่พี่น้องถ้าสเก็ตอีลีเนี่ยได้ลายด้วยสเก็ตแบบนี้แต่บ่ต้องปากกล่องเลยนะแบบนี้นะ
เลียนเอาเลียนเอานี่
เฮ้ยพี่น้องอย่าห้องไห้ไปแล้วเนาะ
ไปใส่ถุงปุ๋ยไปใส่ถุงปุ๋ยถ้าเลียนเอา
โอเคครับผมจะได้ฝากติดตามพี่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ